ยังอันนี้หนูอยู่แอลกอฮอล์ดินี่พี่ให้ฟรี เอาไปเลย สองหลอดให้สองหลอดไหนถอดแมสใหม่ดิถอดเอาหมวกขึ้นดิ เนี่ยลูกสาวพี่เนี่ยเพิ่งจบปวสเนี่ยเทคนิคลพบุรีเราอายุเท่าไหร่แล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องพูด
ฮะสาขาอะไรหญิง การตลาดลูกสาวพี่เรียนการตลาดนี่
แม่
อะไรกูแค่บอกเขาว่ามึงเรียนการตลาดมึงจะโวยวายทำไม
ไปเลย
แล้วหนูเรียนอะไรหนูเรียนอะไรเพิ่งไป หนูได้เรียนหนังสือเปล่า ออก อิเล็กทรอนิกส์ที่ไหนเทคนิคหนูเปิดดิเปิดดิพี่อยากดูหน้า เออหน้าเหมือนก็อยู่นี่หว่าหญิง แล้วหนูมีแฟนยังลูก
อืม
ยังอายุเท่าไหร่21โอ้ยเท่ากันเลยมึงเฮีย มันเหมือนไอ้นี่ว่ะ
ไปแม
ผมลิขิต
่ ปล่อยให้เขาไปเถอะ
ไอ้หนูเบอร์อะไร
เฮ้ย โอ้โห
หรอเออหนูมาส่งเข้าไปบ่อยๆนะรู้ป่ะเนี่ยอันนี้โสด เออได้เนี่ยลูกแม่โสดเนี่ยลูกอะไรกูแค่บอกว่ามึงอะเรียนที่ไหน
อืม
อีบ้านี่ อ้ออีห่าเนี่ยอันนี้
แม่นี่สรรหาจริงๆเลย
<laughs> ตั้งแต่ช่างแอร์
แต่ละคน
ช่างแอร์ช่างกล้อง
ช่างแอร์ช่างกล้องเดี๋ยวมาช่างไม้ช่างนู่นนี่
เออประสาทเลย
ไม่ต้องหาแล้วยันคนส่งอาหารเลย
ไม่อะหมึกมันหมด บ้านนอกจังสองคนนี้ airport คือเครื่องบินเธอเอามาได้ไง
พี่คะ พี่เอาเงินหนูไปหรือเปล่าคะ
ครับ
มานี่เลยค่ะ
ถ่ายทำไม
พี่อยู่ตรงเนี้ย
ไม่แล้วพี่ถ่ายทำไมครับผมอะไรถ่ายผมทำไม
เอาเงินไปทำไม
ไม่ได้เอาไปครับ
เอาเงินพี่ไปทำไม
ไม่มีผมไม่ได้เอาไปเลย
เอามา
เงินที่อะไรผมเดิน
เฮ้ยหน้าด้านว่ะเป็นอะไรเหี้ยเอาเงินคนอื่นไปอ่ะเป็นเหี้ยอะไรเหี้ยกูประจานไอ้สัตว์
พี่ถ่ายครับ
กูเอาลงเฟซไอ้เหี้ยเงินขโมยเงินกูไปไอ้เหี้ย
พี่ถ่ายครับผมไม่ได้เอาไปจริงๆครับพี่บอกผมอย่าถ่ายได้ไหมครับพี่โอ
หน้าไม่ หน้าด้านว่ะเหี้ยเอาเงินคนอื่นไปอ่ะ
ผมเอารถมานะพี่
อย่า
ผมขับรถกลับบ้านตรงเนี้ยผมจะเอาเงิน
เรื่องของมึงไอ้เหี้ยเอาเงินกูคืนมาเลย
แล้วผมจะไม่มีเงินได้ไงผมมีเงินแล้วผมจะไปขโมยพี่ได้ยังไงผมขับ
ประจานลงเฟซมา
รถมา ผมหนีพี่แน่
บ้าว่ะ กูไม่เหี้ยหาย
โทรศัพท์ของใครเนี่ย
ของผมพี่
ทำไมเยอะจังอ่ะ
<laughs> พูดเลยจะหาผมคุยพี่จะคุยไหม
อ่ะคุยมา
อ่า เนี่ย กิฟลพบุรี อันเนี้ย ไม้สิงห์บุรี เนี้ยมิ้นท์อยุธยา ปลายอ่างทอง ส่วนเนี่ย เชอรี่นครสวรรค์ ฮ่า
แล้วอันเนี้ยนะ
พี่จะผมพูดจริงๆเหรอเครื่องเนี้ย
เอาพูดมา
โอ้โหพี่ให้ผมต่อความยาวสาวความยืดเนี่ยเอางี้ผมบอกแล้วกัน เครื่องเนี้ยหนึ่งสุพรรณ
ไอ้เหี้ยเมีย
หนึ่งสุพรรณ
ไอ้เหี้ยเมีย
หนึ่งสุพรรณ
ไอ้เหี้ยเมียกู
เฮ้ยนายเรามีอะไรจะถามอ่ะ
ว่า
ถ้าตอบถูกเราให้คำถามละพันเลย
มาดิ
ปูอะไรนะ
ปูนา
เอเคเอาไป รถอะไรยนต์
รถยนต์
เก่งเกินไฟอะไรแดง
ไฟแดงไง
โอ้โหเอาไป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 เราให้
ได้หมดเลยเหรอ
อืม
ทำไมง่ายอ่ะดูใต้คอมเมนต์อีกแล้ว
เปล่ามึงทำกระเป๋าตังค์ตกกูขอ2,000
อะไรอ่ะ
คือมุมแบบนี้นี่ถามว่าโอ้โหมันก็อาจจะไม่ถึงกับง่ายมากนักแต่ว่าสำหรับ เรียกได้ว่าคนที่เป็นมือฉมังอย่าง เจมส์วอร์ดพราวนี่ก็ลุ้นได้แน่นอนเลยครับ โอ้แต่ถ้า เพื่อนมาคุยสองคนนี่ ก็ไปยืนใน นั่นแหละครับข้างกำแพงด้วยครับผู้เล่นเซาแธมป์ตันเอาละครับเจมส์วอร์ดพราวครับ เจมส์วอร์ดพราวเสาแรกโอ้โหได้แค่เอาไม่อยู่ครับ2-0ครับเจมส์วอร์ดพราว
เชี่ย
มึงกูไม่ได้จะบอก
ให้ได้
กูโดนข่มขืน
ฮะ จริงไหมนี่ โดนกี่ทีอะ
โดน2 ที
และพึ่งไม่ไหวว่าตั้งแต่ทีแรก
กูกลัวหลักฐานมันไม่เพียงพออ่ะ
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันโทรมาจากแผนกให้คำปรึกษาทางกฎหมายของประกันรถของคุณนะคะ คือเราได้รับแจ้งหลายข้อหาเกี่ยวกับการขับรถเร็วเกินกำหนดนะคะ
ที่ไหนครับ
คุณได้รับใบแจ้งเตือนหรือเปล่าคะ
ยัง ที่ไหนอะ จุดไหนบอกให้ผมดิ
ค่ะ คือใบจับแจ้งว่าผู้ขับขี่ขับด้วยความเร็วที่ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะค่ะ แต่ว่าตามถนนในกรุงเทพแล้วเนี่ย มีการจำกัดความเร็วที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
กรุงเทพ
คุณทราบตรงนี้หรือเปล่าคะ
ไม่ทราบผมอยู่ลำพูนไปทำไมผมขับรถไปกรุงเทพล่ะ
ค่ะ คือความเร็วเกินมา 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งจะต้องเสียค่าปรับ 1,000 บาทค่ะ
เอ้าผมอยู่ลำพูนทำไมผมเข้ากรุงเทพได้ไง
เราเลยอยากตรวจสอบให้แน่ใจก่อนว่าคุณเป็นผู้ขับตอนนั้นจริง ๆ หรือเปล่า เพื่อเป็นการเตรียมตัวในการโต้ตอบอะค่ะตกลงว่าคุณเป็นผู้ขับตอนนั้นหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ปฏิเสธเลย ผมอยู่ลำพูนไปขับรถไปเข้ากรุงเทพทำไม
อ๋อขอโทษค่ะ อันนี้สำคัญมากเลย รูปที่ถ่ายได้จากกล้องจับความเร็วอะค่ะ เป็นรถ BMW X6 คุณเป็นเจ้าของรถคันนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ ผมขับอีซูซุไปนี่ ไปบิวได้ไง
อ้าว ขอโทษค่ะ คุณโดนแกล้งซะแล้วล่ะ
หาเว้ย ผมอยู่ลำพูนไปขับรถเข้ากรุงเทพได้ไง
ตกใจอะดิ
ผมอยู่ชายแดนนู่นชายแดนพม่านู่นเนี่ย โอเคนะ ไม่มีปัญหานะ
เอาที่ตากกางเกงในให้หน่อย
หาไม่เจอจริงดิ
ก็พี่เป็นคนเก็บมาก
ไม่เราไม่เห็นเลยจริงๆเหรอ
อ้าวอยู่ไหนอะ
หาอะไรนะ
ที่ตากกางเกงใน
ไม่เห็นเลย
มันมีไหมมันมีปะ
ถามจริง
ถ่ายภาพอะไรของพี่เนี่ย
ฮะ
ถ่ายอะไร
ไม่เห็นจริงๆอะ
เนี่ยก็ไม่มี เอามาไม่เอามาหนูจะไม่ตากแล้วนะ
หันมานี่ดิ
ไม่ต้องมาถ่ายเลยถ่ายอะไร
หันมานี่ดิ
ไม่สวย
ฮะ
หนูไม่สวย
ไม่เห็นจริงๆอะ
เนี่ยพี่ชอบเก็บของเข้าไป
พี่นี่นะ หันมานี่ดิ หันมานี่ดิ มันจะชนตาแตกใช่ไหมบอกไม่
สองใบมันก็ไม่ล้างกันเนาะเด็กๆเนี่ย รู้ไหมว่ายายเหนื่อยลูก
เอาใส่ทีละนิดก่อน เดี๋ยวอาจารย์บอก เอ๊ะแม่มึงนี่กูบอกว่าทีละนิดใส่แม่งไหนเบิร์ดบักพาก
ได้ทำได้ช่วยแม่หาไหม ไม่ได้ช่วยใช่ไหม ได้ พ่อบอกแล้วใช่ป่ะ ได้ ยืนดีๆพ่อบอกให้ยืนดีๆยืน มันอันนี้มันไม่กลัวไง ฮะ เอานั่งดีๆดีๆ ดีๆลุกดูตัวอย่าง เอาแล้วนะ พอนับ1 ถึง 3ปุ๊บนี่พอฟาดเลยนะ1 3ปุ๊บนี่โดนเลยนะถ้า3ปุ๊บนี่พร้อมป๊อปเลยนะ2ถ้า3ปุ๊บนี่พอ ป๊อปตีเลยนะโอเคป่ะ รอบนี้ให้โอกาสให้ลอง